เมืองไทยจะไปไม่ไหว จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ ไม่ใช่เพราะคนไทยไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคนไทยไม่ดี คนไทยมีความอดทนสูงมาก ผมอายุถึงขนาดนี้ คนไทยไม่เคยบ่น ลำบากก็ไม่โทษ เขามองหารัฐบาล เขามองหาความหวัง ว่าใคร จะมาช่วยเขา ที่น่าเป็นห่วงคือว่า ถ้าเขามองแล้ว ความหวังไม่มี พรุ่งนี้ไปตายเอาดาบหน้า อันนี้นี่แหละ เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ยิ่งวัน ก็ยิ่งจน เมื่อคนเราจนไม่มีข้าวสารกรอกหม้อ การจะเป็นเหยื่อแห่งการยุยงปลุกปั่นเกลียดชัง แบ่งฝักแบ่งฝ่าย มันจะเกิดขึ้น เพราะจะมีคนที่คอยปลุกปั่นยุยง การปลุกปั่นยุยง ให้บ้านเมืองแตกกัน ไม่มีใครได้ประโยชน์ นอกจากคนปั่น ฉะนั้น การเป็นปฏิปักษ์ ในประเทศ ปฏิปักษ์กันเอง ของชนในชาติ เป็นสิ่งที่พรรคนี้ จะต้องพยายามอย่าให้เกิดขึ้น ทางตรงกันข้าม ต้องมุ่งมั่น เอาคนดีๆมา ร่วมมือกันทั้งในพรรคและนอกพรรค แล้วบ้านเมืองจะไปรอดเพราะทำไม เพราะทรัพยากรของเรายังมี ฐานเรายังแข็ง จากการที่รัฐบาลก่อนๆนั้นสะสมมา ถ้าไม่มีตรงนั้นเนี่ยวันนี้ กรอบเป็นข้าวเกรียบแล้ว นี่เรายังมีบุญอยู่เพียงแต่ว่าเรายังมีกำบัง กำบังตรงที่ว่าภาคประชาชนนั้น ยังไม่แข็งแรงพอ ถ้าภาคประชาชนแข็งแรง คุณจะทำตามอำเภอใจไม่ได้ สภาจะล่มแบบไม่มีเหตุผลเลยทำไม่ได้ ประชาชนจะจำเอาไว้ใส่แบล็คลิสต์เลย แต่วันนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ มัน Amazing Thailand จริงๆ